ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม รวมทั้ง อยู่ ต่างประเทศนำนะครับเด้อที่เขามาให้แรงใจ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับ คนที่อยู่ ต่างประเทศนะครับเนาะ เพิ่นยังมาให้แรงใจ ก็ขอบคุณอย่างสูงครับผม คลิปนี้ก็ สิพามาเบิ่ง บ้านครับผม บ้านหลังอยู่ในโครงการครับผม ถึงบ่มีคนอยู่มาโดนแล้วครับ รกมากครับนี่ มาชมบรรยากาศครับ ต้นไม้ ครับผม พารับชมครับ รกมากครับ ต้องมุดต้องลอดครับผม บ่รู้ว่าฮอย คนย่างหรือว่าฮอยหยังบ่รู้ครับแปลนไปหมด บ่มีคนอยู่ครับ นี่ครับ สำหรับมะมะพร้าวก็ บ่ทันบ่ทันครับเจ้าของขนาดเจ้าของบ่ได้มาครับผมนี่ มะพร้าวยังบ่มีหน่วยเลยมะกอนดกมากครับเจ้าของอยู่ดกมากเลย ตอนนี้ ใหญ่บ่ทันเลยครับผมเหลือแต่ลูกน้อยๆ พี่น้องอ่าวเยอะครับผม <laughs> มื้อนี้ก็ได้พามาชมบ้านครับชมสวนบ้าน มาชม พาพี่พาน้องมารับชมครับผม รกมากเลยต้องมาทำความสะอาดจักมื้อหนึ่งครับผม ครับทุเรียนครับผม ปลูก หลายปีแล้วครับมันต้นนั้น มะพร้าวครับ ก็ ผมมาอยู่นี่ตั้งแต่ จัดสรรครับผม หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านจัดสรรโครงการครับ ของ นายหลวงเพิ่นครับ เป็นหมู่บ้านที่ ได้รับการดูแลจาก ทาง รัชกาลที่เก้าเพิ่นครับมีหยังเพิ่นก็ เอามาให้ครับ มาดูแลมาอบรมครับผม ผมก็ได้อบรมจาก อันนี้เอ่อพระเจ้า เฮานี่แหละครับเพิ่น ส่งหน่วยงานมาอบรมเรื่อยๆครับผม มาอบรมวิธีการตอนต้นไม้ปลูกต้นไม้ครับ ทุกอย่างครับผมเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้กับ การทำเกษตรครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักบ่ว่าจะเป็น อะไรแก๊สหุงหุงต้มจาก ขี้หมูขี้งัวล่ะครับ ผมผ่านอบรมมาหมดครับผม อันนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังครับ อันนี้คือบ้านครับผม บ้านสมัยผมสร้างแรกๆครับ แม่นแรกแล้วล่ะครับ หลายหลังแล้วล่ะ <laughs> ย้ายมาหลายหลังแล้ว นี่ก็ ทำหลังแรกแล้วครับ เพราะว่า หลังอื่นๆนี่ ผม ปล่อยไปหมดแล้วครับ <laughs> เหลืออยู่หลังนี้แหละ เนื้อที่หนึ่งหนึ่งไร่ครับ แปลงนี้ ดูลำไยรุ่นรุ่น รุ่นแรกครับ รุ่นบุกเบิกตำบลทุ่งครับ มีเจ้าของพี่สาวเจ้าแรกครับผม พี่สาวได้จ้างผมไปตอน ไปตอนพันธุ์ให้ แจกชาวบ้านครับเมื่อก่อน ทั้งทั้งราชการเพิ่นให้ มาตอนแจก ให้ผมก็ไปตอนเราผมก็เหลือมาผมก็มาปลูกครับ ตอนแบ่งกันครับ ตอนแบ่งกับพี่สาว ผมมาปลูกรุ่นนี้นะรุ่นนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย แต่แผงอยู่ให้พุ่นบ่ได้เข้าไปครับ มันอยู่คนละที่กันครับผม เพราะผมต้องกลับไปเฮ็ดงานอีกครับมื้อนี้มาเอายาครับผม มาเอายา หางจืดครับ เพราะผมฉีดยาเคมีบ่อยครับ ผมทำผักด้วยเลย ต้องรักษาสุขภาพด้วย ครับ ต้องหายาล้างจืดกินเรื่อยครับผม ครับ บ้านก็ผุพังหมดแล้วครับผมนะ หักเบิดแล้ว ฝาก พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับเด้อกดติดตามนำนะครับผมเป็นแรงใจ ส่วนหลังนี้ก็บ้าน บ้านของลูก ลูกพี่สาวครับ ลูกพี่สาว ลูกพี่สาวผมเองครับ หลังนี้ ตอนนี้เขาก็บ่อยู่บ้านแล้วล่ะไปตัดอ้อยกันหมดแล้ว ครับผม ฝาก กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งเพราะว่าอยู่ทางประเทศเพิ่นก็มา ให้แรงใจผมก็ขอขอ ขอขอบคุณอย่างสูงครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ